หลักโลหิตบทที่ 89 ปะปนเข้าถ้ำเสือ ตั้งเหิงเอี้ยแซงเป็นพบเห็นช่างซาก้าวปราปราไปทางประตูศาลเจ้า ช่างซาตะเบงเสียงร้องว่า สหายช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วย ตั้งเหิงเอี้ยชะงักเท้าหันกายมาถึงเบื้องหน้าช่างซาลงภาชนะออกเช็ดคราบโลหิตบนตัวกระบี่แล้วทิ้งภาชนะไปสอดกระบี่คืนฝักจึงกล่าวเสียงเย็นชาท่านเป็นใครช่างซาตะกุกตะกักว่า ข้าพเจ้าเป็นบุตรชายประมุขป้อมแนมทานจัดอยู่อันดับ3แล้วไหนช่างซาหน้าแปรเปลี่ยนไปกล่าวว่า ข้าพเจ้ากล่าวตามความสัตย์ ตั้งเหิงเอียแค่รออย่างเย็นชากล่าวว่า บุตรชายยอดแห่งระดับหนึ่งแห่งแผ่นดินกลับถูกพันธนาการเช่นนี้ผู้ใดจะยอมเชื่อถือ นี่เนื่องจากบุรุษไร้สภาพต้องการขู่กรรโชกบิดาดังนั้นข้ากลุ่มข้าพเจ้ามาเป็นตัวประกันตั้งเหิงเอียส่งเสียงดังอือประกบนิ้วพุ่งดัชนีไปเชือกที่พันธนาการช่างซาพันขาดออก เรือนร่างช่างซาล่วงหล่นลงกระแทกกับพื้นตั้งเหิงเอียขมวดคิ้วกล่าวว่า ท่านไฉนใช้ไม่ได้ปานนี้ ช่างสากล่าวอย่างขุ่นแค้น ข้าพเจ้าถูกทำลายพลังฝีมือไปตั้งเหิงเอี้ยขบคิดขึ้น นับว่าสาสมแล้วหากไม่ใช่มีจุดมุ่งหมายอยู่ตอนนี้จะฆ่ามันเสียเลยปากกับกล่าวว่า บุรุษสภาพทำเยี่ยงนี้สมควรฉีกกระชากซากศพทีเดียวช่างสาถามอย่างแตกตื่น สหาย สังหารบุรุษสภาพได้แล้วหรือ ฮ่าฮ่าฮ่า เราดันด้นมาพันดีหรือยังปล่อยให้มันหนีรอดเงื้อมือไปได้ พลังมือของสหายนับเป็นครั้งแรกที่ข้าพเจ้าได้พบผ่านตั้งเหิงเอียแทรกไปวางตนอย่างยโสพยองกล่าวว่า ท่านไปได้แล้ว ช่างสาจับจ้องมองตั้งเหิงเอียอย่างวิงวอนกล่าวว่าสหายช่วยคนโปรดช่วยถึงที่สุดข้าพเจ้าสูญเสียพลังฝีมือไปแล้ว หากเผชิญกับบริวารของฝ่ายตรงข้ามอีกยังคงต้องตายแน่นอน ในความเห็นของท่านเล่า รบกวนสหายส่งข้าพเจ้ากลับป้อม บิดาย่อมต้องสมนาคุณอย่างงดงามเฮ้อ เราที่ช่วยเหลือท่านเพราะมุ่งหวังการสมนาคุณกันนั้นหรือ นับว่าข้าพเจ้าพลั้งปากไป สหายโปรดจะได้ถือสาตั้งเหิงเอียลังเลโชคณะกล่าวว่า จากที่นี้ไปถึงป้อมเล่มทานต้องเดินทางนานเท่าใด เดินทางด้วยม้าเร็วประมาณ2 วันก็บรรลุถึง ท่านเดินทางได้หรือไม่ ไม่ ไม่ได้ แล้วจะทำอย่างไร ได้แต่ไปหาซื้อม้าในตัวเมืองข้างหน้า ตั้งเหือขบคิดอีกชั่วขณะ จึงกล่าวเสียงเย็นชา บิดาท่านเป็นยอดฝีมือระดับหนึ่งแห่งยุค เห็นแก่หน้าของมัน เราจะรับหน้าที่นี้ ช่างซาเนื่องจากถูกพนาการเป็นเวลานาน มือเท้าร้วนชาด้าน หลังจากผ่านการพักผ่อนค่อยดีขึ้น ผุดลุกขึ้น ประสานมือกล่าวว่า ขอบพระคุณที่ช่วยชีวิต มิต้อง เมื่อครู่ได้ยินฝ่ายตรงข้ามเรียกหาว่าสหายแซ่ตัง มิผิด ข้าพเจ้าสามารถยกย่อง เป็นตังอู้เฮียหรือไม่ มีอันใดไม่ได้ พวกเราไป กล่าวพางสาวเท้าไปก่อน ช่างซาเคลื่อนตามติดอย่างกระชั้นชิด เมื่อออกนอกศาลเจ้า ตังเฮียกล่าวว่า เดินเหินอย่างนี้เสียเวลานัก เราจะนำท่านลุดไปอีกระยะหนึ่ง จบคำรวบร่างช่างซาขึ้นหนีบไว้ซอกแขน ทุ่มเทท่าล่างพุ่งปราปราไปดุจสายลม เมื่อกลับมาถึงเมืองซวงอึง จึงวางร่างช่างซาลง ทั้งสองเคียงบ่าเคียงไหล่กันเข้าเมือง ถามไถ่ที่ทางแล้ว มุ่งสู่ร้านขายม้าลา อาศัยเงิน50ตำลึง ซื้อม้าพ่วงพีประดับอ่านเรียบร้อย2ตัว ป้อนยาน้ำอย่างเต็มที่ ทั้งสองก็ฉวยโอกาสรับประทานอาหาร จากนั้นขึ้นม้าออกเดินทาง ตั้งเหอเอียขบคิดขึ้น เรื่องราวในใต้ล่า สุดที่จะคาดคิดได้ ตนกับร่วมทางกับบุตรชายศัตรูคู่แค้น เนื่องจากช่างซาสูญเสียพลังฝีมือไม่อาจเร่งเร้าอาชาห่อตะบึง เวลาเดินทางจึงยาวนานกว่ากำหนด ยามเที่ยงของวันที่3คอยรู้ถึงนาครบุริม ที่นี้เป็นนาเขตภายใต้การปกครองของป้อมเล่มทาน ทั้งที่ห่างจากตัวนาครไกลโข ก็ถูกคนในป้อมพบเห็น ปรากฏนักสู้4คนด่าหน้ามา พากันน้อมคารวะต่อช่างซา หนึ่งในจำนวนนั้นก้าวอย่างริงโรด ซากงจื้อกลับมาแล้ว ช่างซาพันวางก้ามขึ้นมา โบกมือกล่าวว่า รายงานด่วนต่อเป้าจู้ เราจะกลับไปในบัดดล ทราบแล้ว นักสู้ทั้งสี่พากันรับคำ กระตุ้นม้าห่อตะเบิงไป ต่างเหือเอียแซงเป็นกล่าวว่า เมื่อถึงที่หมายแล้ว พวกเราก็แยกย้ายกันเถอะ ช่างซาร้องดังว่า ไม่ ตังเฮีย ในเมื่อมาถึงที่นี้ สมควรเข้าพบบิดาสักครา มีความจะเป็นเช่นนั้นหรือ แน่นอน ไม่เช่นนั้นข้าพเจ้าไหนเลย จะสบายใจได้ ก็ได้ จะเข้าสู่ป้อมเล่มทาน อันกระเดื่องเรื่องรือสักครา ทั้งสองไม่เข้านาครบุริม อ้อมชานเมือง ควบม้ามุ่งสู่ป้อมเล่มทาน มินานให้หลัง ขบวนม้า10กว่าตัวห่อตะเบิงตรงมา ผู้นำหน้ากับเป็นโจ้งก้วง ผู้ดูแลในป้อมอรหันต์เหล็กงักใต้ ช่างซาล้อทักทายไป งักย่องก้วงเรากลับมาแล้วอทหารเหล็กงักไตกระตุ้นม้าเข้ามากล่าวเสียงกังวาน เป้าจู้พอทราบว่าซากงจื้อกลับมาโดยปลอดภัยลิงโลดเป็นยิ่งนักสั่งเล่าหูมาต้อนรับเป็นพิเศษกล่าวจบเบื่อหน้ามายังตังหึงเอียกล่าวอย่างค้างแคงสงสัย ท่านนี้คือช่างซากล่าวว่าเป็นผู้ช่วยชีวิตเราเรียกว่าทารกวิเศษตังอู้สามารถประหารฆ่าบุรุษไร้สภาพเจียตงหลีอทหารเหล็กหน้าแปรเปลี่ยนไปทวนคำว่า ประหารฆ่าบุรุษไร้สภาพ ไม่เช่นนั้นไหนเลยช่วยเหลือเราได้ยังจดจำจอกระบี่ที่คราก่อนปะปนเข้าป้อมเราได้หรือไม่เป็นไรหรือ ในเงื้อมือตังเฮีย มันไม่อาจรับมือครบหนึ่งกระบวนท่า อทหารเหล็กอุทานอย่างแตกตื่นประสานมือคารวะตังเหิงเอี้ยกล่าวว่าเสียคารวะแล้ว ตังเหิงเอี้ยกล่าวเสียงเย็นชา หาไม่ได้ช่างสาสอดคำขึ้นกลับถึงป้อมค่อยสนาให้สมใจเถอะ อทหารเหล็กโบกมือวูบอาชา10 กว่าตัวที่ด้านหลังพากันเปิดทางพางกล่าวว่า ซากงจื้อเสี่ยวเฮียบเชิญช่างซากระตุ้นหมาไปกล่าวว่า ตังเฮียพวกเราไป หมาสองตัวควบนำหน้าอีก10 กว่าตัวตามติดอยู่ด้านหลังมุ่งตรงสู่ป้อมแนมทานเมื่อบรรลุถึงหน้าประตูป้อมปรากฏบุรุษสตรีอีก10 กว่านางดาหน้าออกต้อนรับส่งเสียงโห่ร้องอย่างปิติลิงโลดช่างซาเพียงทายไม่กี่คำก็กระตุ้นม้าเหยาะย่างเข้าป้อมพร้อมกระตังหึงเอียมุ่งตรงไปห้องโถงหน้าจึงลงจากหลังม้าชักชวนตังหึงเอียเข้าห้องโถงไปกล่าวว่า ตังเฮียเชิญนั่งสักครู่ข้าพเจ้าจะไปน้อมเรียนบิดา เชิญตามสะดวกช่างซาเข้าสู่ตึกในปรากฏหญิงรับใช้ยกน้ำชามากับสถานที่นี้ตังเหิงเอียหาแปลกตาไม่ตนเคยปลอมแปลงเป็นสานินตังเหิงปึงยิน ได้รับการต้อนรับจากช่างหม้อทรงครั้งก่อนเพราะเพื่อขี้คายปริศนาเกี่ยวกับนักพจจักรวาลบัดนี้กลับพกความแค้นอันลึกล้ำมาด้วย ประมาณชั่วหม้อข้าวเดือดให้ดังเสียงฝีเท้าพันดังตังเหิงเอียใจเต้ทึกขึ้นทันทีเงาร่างสองสายอาศัยประตูข้างเข้าห้องโถงมา เป็นอุปป้อมเล่มฐานช่างหม้อส่งและช่างซาตังเหิงเอี้ยผุดลุกขึ้นเพิงอำมหิตประดังขึ้นเปี่ยมล้นแต่แล้วหักห้ามตัวเองอยู่ในใจ เราต้องสะกดกั้นไว้ ยังไม่ถึงเวลาฆ่ามันหากไม่สะกดควบคุมตัวเองจะทำลายถึงแผนการใหญ่ ช่างซาแนะนำว่า ท่านนี้คือบิดาตังเหิงเอี้ยข่มกั้นความรู้สึกที่ใกล้จะระเบิดออกประสานมือกล่าวว่า นับถือเลื่อมใสมานานวันนี้นิยมบุคลิกนับเป็นเกียรติประจำชีวิตข้าพเจ้า ประมุขป้อมและจำทานหัวเราะกล่าวว่ามิกล้ารับตั้งเสี่ยวเฮียบเชิญนั่งขอบคุณทั้งสามพากันสุดนั่งลงประมุขป้อมและลำธารช่างหม้อส่งเอ่ยปากว่า ได้ทราบจากบุตรชายว่าตั้งเสี่ยวเฮียบอาศัยพลังฝีมืออันสูงเยี่ยมช่วยชีวิตบุตรเราจากฝ่ายตรงข้ามเล่าฮูสำนึกในพระคุณยิ่ง ตังเหิงเอี้ยกล่าวว่าไม่จำเป็นเพียงแต่บังเอิญประสบพบเหตุเท่านั้น หวังว่าเสี่ยวเฮียบสามารถปลิดชีวิตบุรุษไร้สภาพอันก่อกิ้งเจ้าเร่ห์ มิผิดข้าพเจ้าฆ่ามันเพื่อล้างแค้นให้กับอาจารย์ ซื้อแป่ท่านคือ เท่าเซียนฟ้าทักษิณประมุขป้อมและทานปรากฏแววตื่นเต้นวูบกล่าวว่า คิดไม่ถึงว่าเสี่ยวเฮียบเป็นศิษย์เท่าเซียนฟ้าทักษิณอันทรงกิตติภูมิซื้อแป่ท่านเคยพบหน้าเล่าฮูหลายคาทราบว่าจบชีวิตในเงื้อมือผู้ชั่วร้ายดีที่เสี่ยวเฮียบสามารถประหารฆาตกรเพียงพอต่อการปลอบประโลมผู้ตายในปรภพ ต่างเหอเอียรอบด้านในใจวาจาผีสางแต่ปากไม่อาจไม่กล่าวว่า มิคาดว่าเป้าจู้กลับเป็นสหายเก่าก่อนของซื้อแป๋ ซื้อแป๋ท่านถูกบุรุษไร้สภาพทำร้ายกันนั้นหรือ ถูกแล้ว ด้วยพลังฝีมือของซื้อแป๋ท่านหรือยังพลาดพลั้งต่อบุรุษไร้สภาพ ต่างหึงเอียประวันโลลานขึ้นมาเล็กน้อย สำหรับกระเท่าเซียนฟ้าทักษิณมีทราบต้นตอที่มาแม้แต่น้อย หากประมุขป้อมเล่มทานมีไมตรีคบหากับเท่าเซียนฟ้าทักษิณจริงๆโสนาสืบไปยอมต้องเผยพิรุธสมควรหันเหหัวเรื่องเสียพอได้คิดจึงกล่าวว่าการตายของซือแป๋ นับว่าสืบเนื่องจากข้าพเจ้า หมายความว่าอย่างไรต่างหึงเอียเกิดปริพานวูดโป้ปดว่า ซือแป๋ตกลงใจถอนตัวจากบูริมพอเพื่อมีผู้รับช่วงจึงถ่ายเทกำลังภายในทั้งมวลแก่ข้าพเจ้าคิดไม่ถึงว่าตอนที่กำลังภายในสูญสิ้น บุรุษไร้สภาพพันจกฉวยโอกาสประทุษร้ายจบคำโขบกรามอย่างขุ่นแค้นความจริงเป้าหมายที่โขบกรามใส่คือประมุขป้อมเล่มทาน ประมุขป้อมเล่มทานทอดถอนใจกล่าวว่า น่าเสียดายจริงๆต่างเหอเอียโชคฉวยโอกาสยุติการสนทนาตัดบทว่า ข้าพเจ้าคิดขออำลาแล้ว ประมุขป้อมเล่มทานยกมือขึ้นร้องดังว่า ไฉนกล่าวเยี่ยงนี้เล่าหูไม่อาจให้เสี่ยวเฮียบจากไปได้จะอย่างไรก็ต้องอาศัยสักระยะหนึ่ง ข้าพเจ้าคิดไข้กับดินแดนทักษิณไป มีเรื่องรีบด่วนอันใดหรือเกรงว่ามารดาจะกังวลถึง มิว่าอย่างไรก็ไม่ต้องแข่งกับเวลาไม่กี่วัน หากเห็นแก่หน้าเล่าหูขออย่าได้กล่าวคำหวนกลับ ถ้อยคารมของตังเหิงเอียเป็นการถอยอำพรางลุกดังนั้นแซงเป็นขมวดคิ้วกล่าวว่า ในเมื่อล้างแค้นสำเร็จก็ไม่มีความจำเป็นต้องอยู่ในแผ่นดินตรงนั้นอีก ประมุขป้อมทานกล่าวอย่างจริงจัง ไม่ต้องกล่าวสืบไปแล้วนับว่าถูกเล่าหูรั้งไว้เถอะต่างเหิงเอียขายกับอับจนปัญญากล่าวว่า อย่างนั้นขอค้างแรมหนึ่งคืน ประมุขป้อมเนมทานหัวเราะฮาฮากล่าวว่า อย่างน้อยต้องพำนักสัก1 เดือน1 เดือนอภัยที่ข้าพเจ้าตั้งเสี่ยวเฮียบระหว่างทางต้องลำบากตากตำก็พักผ่อนสักครู่หนึ่งแล้วค่อยสนทนากันใหม่ กล่าวจบคำหันไปสั่งต่อช่างซาเชิญเสี่ยวเฮียบไปพักผ่อนที่ตึกประจิม ช่างซาผุดลุกขึ้นกล่าวว่า ตังเฮียโปรยตามข้าพเจ้ามา ตังหึงเอี้ยผุดลุกขึ้นติดตามช่างซาสู่ตึกหลัง มาถึงตึกประจิมที่ครั้งกระโนนเคยมาพำนักอีกครั้งตัวตึกครั้งก่อนถูกระเบิดแหลกลานบัดนี้ได้ปลูกสร้างขึ้นใหม่ หญิงรับใช้หรือร่างอ่อนแอนนางหนึ่งได้รอคอยอยู่หน้าประตูตึกแล้ว ช่างซาแนะนำนามของหญิงรับใช้แทนบอกว่านามจี้หมุยและกำชับนางให้ปฏิบัติรับใช้อาคานุกะจึงอำลาจากไป จี้หมุยเสนอผ้าเช็ดหน้าให้ต่างเฮียจึงอาบน้ำชำระกายแล้วเข้าพักผ่อนในห้องชั้นใน จี้หมุยเฝ้าซักถามเรื่องราวต่างๆนานาต่างเฮีย ปั้นสีหน้าเย็นชากระด้างไม่ได้แยแสสนใจจี้หมุยจำต้องล่าถอยไป ครึ่งชั่วยามให้หลังช่างสารุดมาเชื้อเชิญตังเฮียไปร่วมงานเลี้ยงรับรองที่ห้องรับแขกตังเฮียย่อมไม่อาจปฏิเสธติดตามช่างชามุ่งสู่ห้องรับแขก ขณะสาวเท้าผ่านขบวนค่ายกลที่ก่อตั้งด้วยโขดหินพุ่มไม้ดอกผันกาวอย่างเฉยชา ในป้อมค่ายล้วนตกแต่งเช่นนี้หรือ ช่างซาฝืนยิ้มกล่าวว่าช่างเฮียก็ศึกษาวิชาค่ายคูประตูกลด้วย หาไม่ได้เพียงเรียนรู้อย่างผิวเผิน ข้าพเจ้านับว่าเลื่อมใสตังเฮียจนสุดหัวใจจริงๆ ชมเชยเกินไปแล้วชั่วพริบตาก็มาถึงห้องรับแขกและเห็นสุราอาหารจัดเรียงรายอยู่ก่อน ประมุขป้อมทานผุดลุกขึ้นต้อนรับกล่าวอย่างยิ้มแย้ม ขอใช้สุราจืดชืดเป็นเครื่องต้อนรับเสี่ยวเฮียบตังเฮียประสานมือกล่าวคำไม่กล้ารับ ทั้งสามสุดนั่งตามตำแหน่งอันควร ช่างซาทำหน้าที่รินสุราเสนอสุราหลังจากผ่านไปหลายรอบประมุขป้อมเล่มทานก็กล่าวว่า ตั้งเสี่ยวเฮียบบุตรเราบอกว่าท่านใช้กระบวนท่าเดียวทำลายกระบี่จอมกระบี่มังกรหักสะบั้น ถูกแล้วความสำเร็จในเชิงกระบี่ของเสี่ยวเฮียบน่ากลัวไม่มีคู่มือทัดเทียมได้ ตังเหิงเอี้ยกล่าวยังเฉยชา ข้าพเจ้าไม่กล้าทะนงตนโดยเฉพาะยามอยู่เบื้องหน้าเป้าจู้ และลอกรุ่นหลังทยอยไล่ขึ้นลูกแรกแล้วโหใช้การไม่ได้แล้ว เป้าจู้ทอมตนไปแล้วสามารถรักษาตำแหน่งยอดฝีมืออันดับหนึ่ง10 กว่าปีน่ากลัวไม่มีบุคคลที่สองมาทัดเทียมอีก ประมุขป้อมเล่มทาน พันทอดถอนใจกล่าวว่า เกรงว่าจะยุติแต่เพียงนี้แล้ว เป้าจู้ชนะกล่าวเยี่ยงนี้ช่างมอทรงเงียบงันไปเล็กน้อยจึงกล่าวอย่างอ้อยอิง บูลิ้มตงวนปรากฏมือกระบี่ไว้จกันขึ้นคนหนึ่งถือดีว่าในใต้ล่าไล่ผู้ทัดเทียนเปรียบติด อ้อเป็นบุคคลใด มันมีอายุไล่เลี่ยกับเสี่ยวเฮียบเรียกว่าเพชฌฆาตเสื้อเขียวตังเหิงเอี้ย ข้าพเจ้าเคยได้ยินคนเอ่ยถึง แต่ทราบไม่ละเอียดนัก ที่แท้เพชฌฆาตเสื้อเขียวเป็นบุคคลชนชั้นใด ชาติตระกูลไม่ทราบชัดแต่พลังฝีมือสูงเยี่ยมอย่างแท้จริง ตังเหิงเอี้ยยิ้มไม่น้อยกล่าวว่า สำหรับผู้อื่นจะรู้สึกว่ามันลึกล้ำสุดอย่างคาดแต่ในสายตาเป้าจู้ต้องยกเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้ว ประมุขเป้าเดินทานจับจ้องมองตังเหิงเอี้ยอย่างลึกซึ้งกล่าวว่า ก็ไม่ถึงกับเป็นเช่นนั้น เพราะเหตุใดหรือว่า มันได้แจกเทียบบูริมออกท้าสู้กับเล่าหูใน1 เดือนให้หลัง มีเรื่องเช่นนั้นเสี่ยวเฮียบไม่เคยได้ยินมา ไม่เคยหรือไม่ใช่ข้าเสื้อเขียวคิดจารึกนามบนหลักโลหิตด้วย แน่นอนการจารึกนามบนหลักโลหิตเป็นกิริยาสูงสุดของนักสู้ขอเพียงเป็นนักสู้ที่ฝึกปรือฝีมือสูงเยี่ยมมีว่าผู้ใดก็ใฝ่ฝันปรารถนาตั้งเหิงเอียรอบดาคำเท่าประสบในใจเลิกคิ้วกล่าวว่า เพชฌฆาตเสื้อเขียวจะสูงล้ำปานใดกับกล้าท้าช่วงชิงตำแหน่งของเป้าจู้ ประมุขป้อมในลำธารกล่าวเสียงทุ้มหนัก มันไม่อาจดูแคลนได้จริงๆตั้งเหิงเอียหัวเราะกังวานกล่าวว่า เป้าจู้แผ่นุภาพคุมแผ่นดินหรือท้อแท้ใจแล้ว